โอ้โห แถวท่าข้ามเขามีร้านแว่นที่น่ารักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เล็งมานานแล้ววันนี้มาตัดแว่นใหม่ที่ GIFTGREATS สาขาท่าข้าม ร้านเขาจะอยู่ตรงข้ามตลาดคลองถมสองหาง่ายมากๆ ภายในร้านจะตกแต่งสไตล์มินิมอลนะคะ และที่สำคัญที่ชอบมากๆ คือเขามีแว่นให้เลือกหลากหลายแบรนด์มากเลยนะ ทั้งแบรนด์ดังนะคะ ใครที่งบน้อยก็จะมีกรอบแว่นราคาเริ่มต้น เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถลองได้ทุกแบบเลยนะ ด้วยความที่เราเป็นสาวหน้ากลมใช่ไหม เวลาเราจะตัดแว่นทีเราก็อยากมาลองเนาะหาแว่นที่เข้าทรงกับรูปหน้าเราได้ยากมากๆเลย
จะหา
แต่พอมาที่ GIFTGREATS นะคะพลอยสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นใครเลือกไม่ถูกนะคะ
ถ้า
ที่ร้านก็จะมีวิธีแนะนำอยู่นะ เดินเลือกกันจนตาลายนะคะ พอเลือกได้แล้วเราก็จะไปตัดแว่นกันค่ะตอนแรกเราก็จะมาวัดค่าสายตานะคะ
ขั้น
ที่นี่คือวัดละเอียดมาก เสร็จแล้วก็รอรับแว่นได้เลยนะคะ ผ่านไป สองถึงสาม วันพลอยก็มารับแว่นแล้วนะ เขาก็จะมีของแถมน่ารักน่ารักให้ด้วยที่มารับแว่นก็จะมีการ
วัน
test ก่อนนะคะ ว่าเราใส่เดินแล้วเวียนหัวไหมพลอยเลือกเป็นเลนส์ที่เวลาออกแดดจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ ที่ร้านก็จะ test ให้ดูเลย
ก็จะมีน้ำยาเช็ดแว่นกับผ้าเช็ดแว่นแถมให้ด้วยนะ แนะนำมากๆเลยใครที่กำลังมองหาร้านตัดแว่นอยู่ อยากให้มาลองที่ GIFTGREATS นะ